สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ซาร่าเตรียมฟ้องคนปล่อยคลิปเสียงคุยกับไมค์เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากเลยทีเดียวล่ะค่ะสำหรับเรื่องของซาร่าคาซิงกินีกับไมค์พิรัชต์ที่ล่าสุดได้มีการแชร์กันว่อนเน็ตของคลิปเสียงที่เป็นการสนทนาระหว่างซาร่ากับไมค์ที่คุยกันอย่างดุเดือดทั้งเรื่องที่ไมค์บอกว่าซาร่านั้นพยายามจะเหยียบตนเองขึ้นเพื่ออยู่ในวงการและเรื่องภาพอัลตราซาวด์ปลอมงานนี้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลเลยทีเดียวโดยในคลิปมีการสนทนาประมาณว่า โดยไมค์ได้พูดว่า you จะทำให้ I ไม่มีที่ยืนในสังคมใช่ไหม วันแรกที่ออกมาโจมตี I กันกระหน่ำก็นู่นนั่นนี่ตอนแม็กเวลเกิดแล้ว you ได้คิดถึงไหมว่า I จะมีรายได้ประทังชีวิตต่อไปและหนุ่มไมค์ยังบอกอีกว่าในขณะที่ you เหยียบ I ขึ้นไปอยู่ในวงการแล้วก็หาเงินได้และตอนที่ you ท้องมันคือแผนของ you ไง นี่คือคิดว่า I ไม่รู้เรื่องอัลตราซาวด์ปลอมอันนั้นที่ไปก๊อปปี้มาจาก Google แล้วทำ Photoshop งั้นหรอ นี่คิดว่า I ไม่รู้จริงๆหรอ ซึ่งสาวซาร่าก็ได้ตอบว่าแล้วตอนนั้น I ขออะไรจาก you หรือเปล่า ทำไมต้องคิดอะไรแบบนั้น ทำไมต้องคิดว่า I ต้องการเหยียบ you you คิดอะไรของ you อยู่ ทำไม you ความคิดไม่เปลี่ยนเลย you รู้ไหม I โคตรไม่เข้าใจเลย you คิดว่า I ทำร้าย you ตลอด you วนกลับมาเรื่องเดิมอีกแล้ว ตอนที่ I ท้อง ซึ่งล่าสุดสาวซาร่าได้เปิดใจถึงเรื่องคลิปเสียงดังกล่าวกับทางช่องวันบันเทิงว่า คลิปนี้ถูกบันทึกไว้เมื่อต้นเดือนกรกฎาคม เป็นฝั่งซาร่าเองที่เป็นคนอัดความยาวกว่าสองชั่วโมง และที่อัดนั้นเพราะไมค์พูดคุยไม่ปกติไม่เหมือนที่ผ่านมาเลยบันทึกเสียงไว้ และต่อมาก็มีหมายศาลมาที่บ้าน ซึ่งคลิปเสียงหลุดออกมา เราก็ได้ขอให้บุคคลที่มีคลิป เก้าสิบ คลิปเสียงและวิดีโอ และก็ภาพ สามร้อย กว่า capture หยุดเผยแพร่คลิปนี้ ซึ่งข้อมูลเหล่านั้นอยู่ที่ทนาย กลุ่มเพื่อน และครอบครัว และยืนยันว่าตัวซาร่าไม่ได้เป็นคนปล่อยคลิปเสียง เพียงแค่ตั้งใจว่าจะเอาคลิปนี้ไว้ต่อรองในศาลเพื่อคัดค้าน และซาร่าก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนปล่อยและจะฟ้องร้องคนที่ปล่อยคลิปเสียงนี้ซึ่งซาร่าก็บอกว่าตนนั้นไม่ได้เป็นคนปล่อยแน่ๆ และฝั่งไมค์ก็ไม่ได้เป็นคนปล่อยแต่จะฟ้องใครบ้าง ก็ยังไม่ขอเปิดเผยในตอนนี้ ซึ่งเรื่องราวจะจบอย่างไรนั้นคงต้องติดตามกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ